الحمد لله، الحمد لله الذي حث عباده لإعلاء دين الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أشرف الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين بذلوا أنفسهم إلى سبيل الخير والإنعام. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. وقال الله سبحانه وتعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, พี่น้องที่เคารพรักของ Allah Subhanahu wa Taala ทุกท่าน เมื่อวันพุธที่ผ่านมา วันสองวันเพิ่งผ่านไปเท่านั้นเอง เราก็ได้สูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพ และเป็นอาวุโส และเป็นบรรดาอาจารย์ของหลายๆท่าน ณ บัดนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรักแสนรักเคารพแสนเคารพ แต่เป็นสัจธรรมทุกชีวิตเมื่อเกิดมาแล้ว ถึงเวลาก็ต้องจากไป ไม่มีใครสักคนที่จะหนีรอดปลอดภัยในสิ่งนี้ คนที่อยู่ข้างหลัง ก็ต้องเจริญรอยตามสิ่งที่เขาสอนมาในอดีต และแน่นอนที่สุดคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เขาไม่สอนในหนทางที่ให้เราเละเทะตุ้มเป๊ะแน่นอน เขาสอนในหนทางที่ดี และผลของการสอนนั้นถ้าเราปฏิบัติเราก็จะได้รับความดีหลังจากเราหลับตาไป เช่นคนสอนนั่นแหละ ทีนี้เราคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหลานของเขา ก่อนนอนอย่างน้อยสักสามจบอ่านกุลฮูให้เขาก็ยังดี หรือจะไปเยี่ยมเยียนกูโบของท่าน ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เพราะคนที่อยู่ในหลุมฝังศพนั้นเขาจะมีความดีใจมากถ้าใครไปเยี่ยมเขา และเขาจะรู้จักถ้าเขารู้จักบนดุนยาคนไปเยี่ยมนั้นเขาก็จะรู้จักและเขาจะได้ยินทุกถ้อยคำที่เราอ่าน แม้กระทั่งรอยรองเท้าที่มันชนกันเราย่างเข้าสู่กูโบเขาก็รู้จัก ทีนี้ท่านจะไปท่านจะยืนหรือท่านจะนั่งอันนั้นแล้วแต่สิทธิของท่าน ศาสนาไม่ได้ห้าม แต่อย่า ไปนั่งบนระนาดกูโบก็แล้วกัน เพราะการนั่งบนระนาดกูโบนั้นเป็นสิ่งที่นบีห้ามลาตัจลิซูอะลัลกูบูริวะลาตุศ็อลลูอิลัยฮา เจ้าอย่าไปนั่ง บนระนาดกูโบ ไม่ใช่ไม่ให้นั่งบริเวณกูโบนะ ต้องเข้าใจให้ดี เราเคยพบอาลิมอุลามะมามากต่อมากคนเหล่านั้นในอดีต เมื่อฝังเสร็จสรรพก็จะนั่งอ่านตัลกีนเขานั่งตรงไหนน่ะนั่งข้างๆหลุมกูโบ เขาไม่ได้นั่ง บนสันกูโบที่เขายกร่องขึ้นมาสูงประมาณคืบกว่าๆนะ เพราะนั่งบนนั้นมันฮาราม เราไม่สะดวกนั่งเพราะเราไปเยี่ยมแค่แป๊บเดียว เราก็ไม่มีความผิดคนที่เขาไปเยี่ยมนานกว่าก็จะยืนนานไม่ได้ หัวเข่าเจ็บบ้างละอ่อนแรงบ้างละเขาจะนั่งก็ไม่มีความผิด ฉะนั้นเราต้องเรียนศาสนาเรียนให้มันเข้าใจ เรียนให้มันรอบด้านอย่าไปเจอหะดีษบทเดียวและตีความเอง เดี๋ยวก็เกิดเรื่องทะเลาะกันเปล่าๆทะเลาะกันยังไม่พอกลายเป็นเราไปเพิ่มฮุกกลมเองเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เราก็เห็นกันมามากแล้ว เมื่อตัวเองไม่นั่นแล้วก็ไปบาตายคนที่เขานั่ง ทั้งที่สถานที่ข้างๆกูโบ ศาสนาไม่ได้ห้ามเลยแม้สักเล่มกิตาบก็ไม่มีการห้าม เราเจอหะดีษบทเดียวกับอุลามะเขาจำเป็นแสนหะดีษใครจะเข้าใจศาสนามากกว่า ถ้าไม่ได้จริงๆทำไมในกิตาบระบุได้ล่ะ แต่ก็แปลอีกอย่างหนึ่งห้ามไม่ให้นั่งตรงนั้นแต่ตัวเองไปนั่งคาเฟ่ ไอ้คาเฟ่นั่นแหละห้ามนั่ง สถานที่มัสยิด ไอ้ไปนั่งวงเหล้าไปนั่ง วงการพนัน ไปนั่ง ในสถานที่เขาตีไก่ชนวัวชนควายเป็นต้นอันนั้นถึงห้ามไม่ถึงท่านจะห้าม แต่ท่านไม่ห้ามหรอกดันมาห้ามคนที่มานั่งข้างๆกูโบเพื่ออ่านกุลฮูบ้างละยาซีนบ้างละซิกเกตบ้างละ นั่นบ่งบอกว่าท่านยังไม่ได้เรียนท่านพูดก่อนที่ท่านจะเรียน ท่านทำรู้ก่อนที่จะได้ความรู้ ท่านทำรวยก่อนที่จะมีรายได้มันไม่ถึงเวลาที่จะทำเช่นนั้น ขนาดคนที่มีรายได้มากแล้วเขายังไม่โชว์รวยคนที่เขาอาเลมมากเขาก็ยังไม่โชว์ความรู้ แค่เขาทำหน้าที่สอนเขาไม่โชว์หรอกครับ คนที่เขารวยเขาก็ไม่โชว์แค่เขาสร้างธุรกิจนู่นสร้างอาคารนี้แต่เขาไม่ขี้โม้เหมือนคนไม่มีตังค์หรอก เช่นเดียวกันคนที่เขามีความรู้เขาไม่ขี้โม้เหมือนกับบางคนที่ไม่มีความรู้แต่สอนแม้แต่โม้จนผิดไป จนเสียหายฮุกม ทั้งที่มนุษย์อย่างที่นบีเราว่าเนี่ยอุมมะที่ประเสริฐนบีว่าอันนาสุรจุลานีอาลิมุนวะมุตะอัลลิมุนวะลาคอยรฟีมาซิวาฮุมา ความเป็นมนุษย์อันประเสริฐจะมีสองประเภทเท่านั้นแหละ หนึ่งอาลิมุนคนที่สอนศาสนา สอง วะมุตะอัลลิมุนคนที่เรียนศาสนา วะลาคอยรฟีมาซิวาฮุมา นอกจากสองกลุ่มนั้นจะหาความดีได้น้อยมาก ถึงแม้ในบทหะดีษหนึ่งจะที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวเหมือนกันว่า อุดุอาลิมันเอามุตะอัลลิมันเอามุสตมิอันเอามุฮิบบันวะลาตะกุนิลคอมิซะฟะตะลิกะ อุดุอาลิมัน เจ้าจง ทำตัวของเจ้าด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เรียนที่ไหนก็แล้วแต่ อุดุอาลิมันจงเป็นคนอาเลมเถิด ถ้าเจ้าจะอาเลมไม่ได้เอามุตะอัลลิมันระดับสองก็เป็นคนเรียนเถิด ถ้ายังเรียนก็ยังไม่มีเวลาลูกมากเมียเยอะ งานการวันเป็นร้อยเรื่อง เอามุฮิบบัน เจ้าเป็นคนชนิดที่ว่ารักคนเรียนศาสนารักคนสอนศาสนา เอามุสตามิอัน ข้อที่สามเอามุสตามิอันหรือเป็นคนฟัง เรียนเนี่ยมีตำรามีการบันทึกมีการดอเบต แต่นี่เราอ่านตำราไม่เป็นเราชาวบ้าน เราก็ฟัง พยายามจำสิ่งที่จำได้ อันไหนจำไม่ได้ ค่อยทวนตอนหลัง ครั้งละข้อสองข้อ100 ครั้ง100 200 ข้อแล้ว ถ้าไม่เรียนเลยล่ะอายุผ่านไปกี่ปี ก็ความรู้ไม่ดีขึ้นก็เท่านั้นแหละ เอามุฮิบบัน จะฟังยังไม่มีเวลา ก็ขอให้เป็นคนที่มีหัวใจรักกับคนเรียนและรักกับคนสอน เมื่อมีหัวใจรักถึงไม่ได้ไปเรียน ก็มีความเป็นห่วงเป็นใย ถ้าปลูกบัวปลูกพริกปลูกนู่น อยากจะหยิบยื่นแก่คนทำอิบาดัตแก่คนเรียนแก่คนสอนบ้าง นั้นก็เข้าอยู่ในกลุ่มเหมือนกับคนเรียนเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าระดับมันจะต่ำกว่าคนเรียน วะลาตะกุนิลคอมิซะเจ้าอย่าเป็นบุคคลกลุ่มที่ห้า สอนก็ไม่ได้เพราะความรู้ไม่มีเรียนก็ไม่เอาทั้งที่รู้แล้วว่าตัวเองก็ไม่ได้รู้อะไร ฟังก็ไม่ฟัง มินำซ้ำไม่ได้สนใจไม่ได้รับรู้ใครสอนศาสนาใครเรียนศาสนาไม่สนใจทั้งนั้น ถามว่าทำไมถึงนบีห้ามไม่ให้เป็นบุคคลที่ห้า นบีบอกว่าฟาตะลิกะ ฉันรับรองได้เลย ถ้าเจ้าเป็นบุคคลที่ห้าไม่สนใจศาสนาเจ้าพินาศแน่นอน พินาศยังไงครับ หลับตาวันไหนเนียนจะแกะ เมื่อความรู้ไม่ได้พาไปในหลุมฝังศพไม่มีความสว่างแม้แต่น้อย เมื่อผลบุญแทบจะไม่มีในหลุมฝังศพจะร้อนระอุ เมื่อความดีไม่ได้พาไปหลงแต่ดุนยา คำถามของมุกัรนาเกตถามแต่ละคำจะไม่มีคำตอบที่ตอบได้เลย เมื่อถูกถามและตอบไม่ได้ถูกทุบถูกตี ครั้งหนึ่ง ทุบแต่ละครั้งจมดิ่งไปอยู่ใต้ดินถึง40 ศอก มุกัรนาเกตเนี่ย ไม้เท้าที่ใช้ทุบ คนในกูโบนี้รอซูลุลลอฮ์ บอกน้ำหนักไม้เท้านั้น ถ้าคนที่อยู่ทุ่งอาราฟะห์ คนทำฮัจญ์ในวันที่9เดือน ซุลฮิจญะห์ รวมตัวกันยกยังยกไม่รอด พี่น้องนึกสภาพดู ต่อเราตีคนบนรถแมคโครบนดุนยานี้มันหาจมถึงไป40 ศอกไหม แต่มุกัดนากิดทุบเนี่ยจม40 ศอก งัดด้วยปลายเล็บ นิ้วเขามีเล็บยาวถึง70 ศอก งัดขึ้นมาตั้งจุดเดิม คำถามเดิมก็ถามตอบ ตอบไม่ได้อีกก็ทุบอีก ถ้าเป็นคนอิสลามก็จะถูกสอบถาม7 วัน 7 คืน ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกรีดยางแล้ว ตอบคำถามอย่างเดียว เมื่อครบ7 วันมุกัดนาเกตก็จากไป ทีนี้หน้าที่ของสัตว์มีพิษทั้งหลายแหล่ งู99 ตัว แมงป่อง99 ตัว ตะขาบ99 ตัวบรรดาสัตว์มีพิษบนโลกใบนี้99 ตัว99 ตัว99 ตัว มาหาคนตายที่อยู่โดดเดี่ยว รอซูลุลลอฮ์เปรียบเทียบความใหญ่ของงูเท่าลำต้นอินทผลัม บ้านเรานี้มีต้นมะพร้าว ก็ประมาณต้นมะพร้าวหรือใหญ่กว่านิดหนึ่ง แค่งูกะปะเท่าหัวแม่ตีนเจอหน้าบันไดบ้านก็ดิ้นกันทั้งบ้านแล้ว วีดกันทั้งบ้านแล้ว แต่นี่อยู่คนเดียวงูแต่ละตัว เท่าลำต้นอินทผลัมและมีถึง99 ตัว ทีนี้เมื่อมันมา แน่นอนอยู่แล้วตามบัญชาของอัลลอฮ์ กัดเต็มที่ งูมีโอกาสกัดเขาก็กัด แต่ถ้าคนตายพาเสบียงไปมากความดีของเขานั้นจะกลายเป็น รั้วล้อมเขา สัตว์มีพิษเหล่านั้นวนอยู่ข้างนอก เข้าใกล้เขาไม่ได้เลยเลยไม่มีโอกาสที่จะกัด แต่ถ้าความดีพา มาไม่พอ น้อยเกิน มีรั้วสักปากสักอันสองอัน รูโหว่อีกเยอะแยะ ทีนี้ แทบจะเข้าได้ทุกชนิดสัตว์มีพิษ ถ้าถูกกัดทีหนึ่ง พิษของมันจะเดือดถึง40วัน พี่น้องนึกสภาพดิไม่มีสัตว์มีพิษ ใดบนโลกใบนี้ ที่จะรุนแรงถึงขนาดนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องนิยายไม่ใช่เรื่องปรัมปรานะ สิ่งเหล่านี้เป็นหนึ่งในรุกลอีมานเพราะสิ่งเหล่านี้ท่านศาสดานบีของเราเป็นคนมาบอกนบีบอกแก่ซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ก็สอนตาบีอีนตาบีอีนก็สอนตาบีอุนตาบีอีนไต่เต้าลงมาจนมาถึงพวกเรา พวกเราโต๊ะครูเราสอนโต๊ะครูเราโต๊ะครูของเขาสอน ไต่เต้าลงไปจนถึงอิหม่ามชาฟีอี เพราะความรู้มันไม่ใช่ข้ามรุ่นนะ ความรู้มันต้องมาจากคน คนรุ่นเราสอนรุ่นลูก คนรุ่นเราเรียนกับคนรุ่นปะ ทีนี้เมื่อเราเรียนกับโต๊ะครูโต๊ะครูได้ความรู้จากโต๊ะครูของเขาไต่เต้าไปจนถึงอิหม่ามนาวาวี ไต่เต้าจนถึงอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามชาฟีอีก็ได้ความรู้จากอิหม่ามมาลิกอิหม่ามมาลิกก็ได้ความรู้จากอบูซินาดอบูซินาดก็ได้ความรู้กับจากอัลอาราจอัลอาราจก็ได้ความรู้จากอบูฮุไรเราะห์อบูฮุไรเราะห์ได้ความรู้กับรอซูลุลลอฮ์ นั่นแหละคือแนวทางอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ ลองรุ่นนี้ไม่มีใครสักคนพูดศาสนา รุ่นต่อไปแสดงว่าไม่มีคนรู้ศาสนาเลย ฉะนั้นศาสนามันมาด้วยคน นะจำให้ดี ไม่ใช่ไปซื้อตำรามาอ่านเองเออเองสาวะเองนั่นนะที่มันเพี้ยนในยุคปัจจุบันนี้มันมาจากสิ่งนั้นแหละ ผิดแปลกจากเดิมกิตาบว่าอย่างนี้มันไปอ่านเข้าใจเองไปอีกทาง นั่นแหละที่นบีบอกว่าอัลอิลมุบิตตะอัลลุมิวะไลซัลอิลมุบิลมุตอละอะติฟิลกุตุบมันลาชัยคละฮูฟัชชัยฏอนุชัยคุ อัลอิลมุบิตตะอัลลุมินบีบอกว่าความรู้เนี่ยได้มาด้วยการเรียน วะไลซัลอิลมุบิลมุตอละอะติฟิลกุตุบยังไม่ได้นับเป็นความรู้ด้วยการอ่านเองในตำรา ทำไมถึงไม่นับ เพราะไม่ชัด เมื่อไม่ชัดไม่ถือว่าเป็นความรู้ ทีนี้พอเราเจอเองเราไม่ชัดเราเอาสิ่งที่เราเจอที่ไม่ได้เรียนนั้นมาพูด มันก็เพี้ยนเลยทีนี้ มันลาชัยคอละฮูและผู้ใดก็ตามไม่มีครูสำหรับเขาฟัชชัยตอนุชัยคู ชัยฏอนและจะเป็นครูของเขา เมื่ออ่านเองชัยฏอนจะมากระซิบในใจ พันนี้แหละพันนี้แหละพันนั้นแหละพันนั้นแหละ ที่เราเรียกว่าสาวะสาวะ ไอ้สาวะนี่แหละอันตราย ฉะนั้น ศาสนา ถ้าเรารักอัลลอฮ์จริงรักนบีจริง ต้องการความปลอดภัยให้กับตัวเองในวันอาคิเราะห์ ยังไงเราก็ต้องเรียน อิบาดัตยังไงก็ต้องเต็มเปี้ย ขาดมาแล้วในอดีตเรายังไม่ตายยังมีโอกาสแก้ไข ชดสิเตาบัตสิ อย่าแท้เตาบัตแต่ไม่ชด ติดหนี้ธนาคารไปแค่ขอโทษแต่ไม่จ่ายมันไม่หลุดหนี้หรอกครับ และอย่ามักง่ายที่ไปพูดไม่ต้องชดพี่น้องเพราะนบีไม่ชด และทำไมไม่พูดต่อว่าเพราะนบีไม่เคยทิ้งทำไมไม่พูด ชอบพูดอะไรสั้นๆต้องการอะไรกันแน่ ฉะนั้น การเรียนศาสนาจำเป็นถ้าเราเรียนต่อเนื่องเกิดเป็นลมเป็นแล้งในขณะเรียนเราตายชะฮีด อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على محمد.
เรียนกับใครให้ศอลาวาตป่านนี้ เรียนกับใครกิตาบเล่มไหน วักตูนี้วักตูมุสตาญับดุอา ในวันศุกร์วักตูนี้สำคัญที่สุด ไปถามมาครูคนไหนเขาสอนกิตาบเล่มไหนให้ศอลาวาตระหว่างสองคุตบะห์ วันนั้นบอกแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันกะมาอะมัร อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ซัยยิดุลจินนิวัลบะชร اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العالمين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على